นี้ พลิกอยู่ตรงนี้ทุกคนอ่ะตั้งใจอ่านนะครับ อยากเล่าประสบการณ์ค่ะใช้สบู่สินค้าเทพค่ะวันที่สั่งสบู่กับครีมเทพนะหนูมีเงินติดบัญชี599 บาท ทุกคนจำเลขได้ใช่ไหม เขาบอกเขามีเงินติดบัญชี599ตอนโอนมาบูชาคือ539 บาท นั่นแปลว่าเหลือเงินในบัญชี60 บาทนั่นนะ เขามีเงินติดบัญชีอยู่599โอนมาบูชา539พอสั่งมาปุ๊บใช้เลยค่ะได้ทันที 2,000 ที่เปิดให้ดูตอนแรกเนาะ แล้วก็กลางคืนถูกอีกค่ะเลยได้เงินมาเปิดสบู่10แล้วก็ครีม10ค่ะเนี่ยสบู่10ครีม10เกิดมา58ปี เคยถูกหวย3ตัวครั้งเดียว แต่ใช้สบู่พ่อยังไม่หมดก้อนหนึ่งเลยอ่ะยังไม่หมด1ก้อนเลยถูก3ตัวตรงมา3รอบแล้วค่ะ และถูกเล็กน้อยๆอีก อันเนี้ย3รอบคือตอนพิมพ์ แต่พอโอนตังมาเปิดบินรอบ2 6 7 พันน่ะถูกรอบที่3น่าจะ3ตัวแตก4รอบแล้วมั้ง นะคะ ลูกอยากขอบคุณสบู่ขอบคุณนะคะเทพนาคาทุกพระองค์ขอบคุณพระองค์แม่บิ๊ขอบคุณเป็นล้านๆครั้งขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจขอบคุณที่เชื่อ ขนลุกมาก รู้เลยว่าลูกพิมพ์จากหัวใจยินดีกับความเฮงที่หนูได้รับล้างสวยนะครับสบู่ล้างสวยใครได้บูชาแค่เชื่อศรัทธาชุดเปลี่ยนทุกคน สั่งไปอ่ะเดี๋ยวให้ดูอะไรต่อ เนาะ เขาโอนมาบูชาอ่ะผลปรากฏเนี่ยวันเดียวกันครับโอนมาเปิดบินครีมเทพ30ซองสบู่อีก10นะฮะนี่เขาบอกใช่ค่ะ4รอบแล้วค่ะถูก3ตัวแตกไป4รอบแล้ว58ปีเคยถูก3ตัวแตกอยู่ทีเดียวมาใช้สบู่มันยังไม่หมดก้อนถูก3ตัวแตกไป4รอบแล้วพอโอนมาเปิดบินทุกคนดู ผลปรากฏนะฮะเขาถูกหวยเนี่ยอันนี้รอบที่4ถูก589เนี่ย985 589เนาะมา 8,500 3ตัวแตกครับได้มี 8,500 และก็ถูก65เลขทูปที่คุ้มจุดนะครับอีก 4,500 ปังมาก 8,500 บวก 4,500 เป็นเท่าไหร่ลูก 13,000 ได้กลับ 13,000 ครับพี่น้อง ได้กลับ 13,000 โอนมาเปิดบินไปช่วยคน 6,300 อัตตี 7,000 วันนั้นเมื่อวานเนี้ยแหละโอนมาเปิดบินเพิ่ม 7,000 ตกบ่ายๆเย็นๆได้กลับมา 13,000 สินค้ายังไม่ทันถึงมือยังไม่ทันขายสักชิ้นยังไม่ทันได้กำไรจากการขายสินค้าเลย แต่องค์พ่อองค์แม่องค์ปู่องค์ย่าเปิดทรัพย์คืนกลับ 13,000 แล้วครับพี่น้องเหมือนเปิดบิลฟรีแถมกำไรโบนัสอีกต่างหาก ไม่ใช่แค่ลูกแอลได้นะเขาบอกว่าเนี่ยลูกค้าเขาเนี่ยน้องชายเนี่ยที่บูชาสบู่ไป ก็ถูก3ตัวแตกได้กลับมา 22,000 ด้วยกันอีก ได้กลับมาอีก 22,000 บูชาสบู่ไปก้อนเดียวเนี่ย390น้องชายนะฮะใช้สบู่ถูกอีก 22,000 นะครับอ่ะปักหมุดให้ ไม่ใช่แค่ตัวเองได้ แต่คนที่เชื่อและศรัทธาด้วยกันได้หมด วันนี้ยกตัวอย่างของลูกแอลมาเล่าแล้วกัน เพื่ออยากจะบอกทุกคนว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือความศรัทธา มันคือความเชื่อลูก มันไม่ได้เงินทุนในกระเป๋ามันไม่ใช่อะไรเลยอ่ะครูแอลตอนนั้นมีเงินติดบัญชีแค่599วันนี้ยังถูกหวย3ตัวแตกมา4รอบได้กลับมาไม่รู้กี่หมื่นแล้ว